สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่หางเขื่อนสิรินธรนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มาตึกแหเนาะครับ
ครับผม
โอ้ยบ่แม่นหน่อยๆเด้อครับพี่น้องพุ่นล่ะทุบตับทุบตับอยู่พุ่นล่ะอันนี้คันไอ้ไห้หน้า
ครับผม
ครับ
อันนี้บ่แม่นให้หน้า
อันนี้ว่างป้อมอันนี้บ่แม่นไห้หน้าเด้อครับที่ว่างป้อมลงไปอันนี้คือเขื่อนครับหางเขื่อน
บ่แม่นให้หน้า
อ่างเก็บน้ำครับ
คันถือก็คือที่ถือนี่แหละนี่
ใช่ครับพ่อ
วานลงนี่คันมันมีปลาก็ไม่อยู่นี่
ครับผมลองเบิ่งครับพี่น้อง
ตาตอนวานให้เนี่ย
เอาตัวเจ้าบาทเด้อพ่อ
ตัวได้บาทเนาะ
จำได้มองว่าจำมองได้ป่ะล่ะ
จำได้จำได้
จวดบุ้ยว่าแม่นจอมสีกระบอกพ่อบัดเลย มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง
เก่าหลายนี่แถวนี้
แม่นบ่พ่อ
มันขาวๆนี่ยังว่ายังมาลองมันบกเด้
ครับ
มากูจะเอาแต่อยู่นี่นี่แหละบาทละโล
ยกขึ้นได้บ่พี่น้องบัดนี้มาซ้อมมาเบิ่งน้ำกันบัดนี้ลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง แต่เก่าป่าหยังพอมันสิ
ปลา สารพัดแล้ว
สารพัดพวกปลาขาวปลา
ปลาขาวปลาเก่งนะ
โอปลาเก้ง
ปลาเก่งกลาง ปลาปากหน่อย
ปลาปากปลากุ้ยล่ามมีบ่
ปลากุยล่ามมีแต่พวกมันรวม
ที่ โอ้ ครับเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง
โอ้ยบ่มีหรอกบ่ต่ำ
เป็นไดครับบัด บ่ต่ำบ่
บ่ต่ำที่ต่างๆมันก็มีแต่ปลาม้วนมันค่าอยู่เนี่ย้
บ่จวดบ่จัดเนี่ยบ่พ่อ โอ นี่ครับได้อยู่ครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งมาลุ้นน้ำกัน ครับครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับพุ่นล่ะ
โอ้ย
นั่นครับ ก็พ่อได้พ่อปิ้งบ่ได้แหละครับพุ่นล่ะ พุ่นครับ
ปลาหน่อยปลาหน่อยบ่เป็นหยัง
พุ่น ปลาน้อย ปลาน้อยมีหน่อยก็กินตามหน่อยแหละ <laughs> พุ่นหลายตัวอยู่ครับพ่อปิ้งบ่ได้ครับพุ่นล่ะพุ่นล่ะครับ10 กว่าตัวเลยครับเพราะแต่ผมเบิ่งอยู่นี่ครับพุ่นล่ะครับ
มันบ่ทอจะพูดเนาะคือพุ่นบาทละ40 50 ตัวสิลบเมื่อ
ที่ ครับ
ก็2 บาทได้กระทั่งตังอยู่เลย
พุ่นล่ะครับ พุ่นตัวปลา ครับบาทเดียว แนวใส่กับบ่ทันได้เอามาเลยครับพี่น้องยกพุ่นยกฟังพุ่นครับ พุ่น
ปลานิ่นแม่ยังตัวใหญ่
หากินง่ายนะพ่อเนาะ แถวบ้านเฮาว่าแถวบ่ขาดแม่นบ่
โอ้ยยามมื้อแลงเด้อมันถือคักนี่
ยามมื้อแลงยังถือคักเนาะ
ซ้ำจังซี่แหละ
ครับ
เออ
ครับ ไปลุ้นน้ำกันต่อครับพี่น้อง อีกจัก2 บาทนี่ก็พอกินแล้วล่ะซ้ำนี่ก็พอแล้วล่ะซ้ำสิต้มซ้ำสิแกง ครับ ว่างปอมซะก่อนบ่ครับ
ตัวมันแล้วจังว่า
ตัวซะก่อนเนาะ
ตัวบ่ตัวบ่ได้ปลา
<laughs>
หาว่ามันมาตัว
ปวดแล้วครับ กินตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ให้หน้าปวดครับหลายอยู่
นี่วันนี้ก็ได้พูด แต่ ตั้งก็ได้
ครับมาลุ้นน้ำกันอีก นั่นแหละครับ หมาย
ใช่อยู่นี่ก็ได้เนาะ
ครับ
แต่ว่ามองว่ามีหลายอยู่กับมันถือ
ยับเข้ามาอีกจักหน่อย
ยางแห้งคนละปลายา แล้วจะได้ลงยูทูบ เอามันๆเนาะแฮเนาะ
เอามันม่อนแล้วกว้างๆเลยครับ
งามๆมันจังได้ออก
มันผืนน้อยพอต้น วานตะหนีมันหอดเมี่ยงวาลินเพียง <laughs> เอ้ย
ปลาเหนียวออกไงเติบลูก
ครับ
ปลา
เอาครับบัดนี้ ลุ้นน้ำกันครับพี่น้องบัดนี้ งามหลาย
โอ้ยหมองตึกดีอยู่แต่ว่าปลามันน้ำเบี้ยฟัง โอ้เขาก็มาซื้อแห่กันด้วย
ครับโอ้คนคือกระไรอยู่ครับพุ่นข้างพุ่น
เขามาซื้อน้ำปลาเฟื่องกับปลานี่
เพิ่นตึกงุ่มเอาตัวซุ่ม
รถมาซื้อแห่
เป็นไงบ่ ให้สัญญาณเนี่ยบอกว่าตุ๊บๆตับๆบ่ครับ
ล็อกสัญญาณ พวกไอ้หนอมา รถที่รอกัน พูดท้ายเอานกขึ้น ไปไหม
มา
โฟโต้ดอกบ่ได้เข้ากล้องรอบๆนี่
อันนี้บ่มีจังได๋พูดเด้ครับ
โอ้ยบ่มี
พูดเด้สิเอาจังไดอีกเนาะ เสียมันได้เต็มแหมันก็บ่ได้แล้วเนาะ ก็พังแต่ว่าเฮาหาเนาะ พูดล่ะครับ มันบ่แม่นได้น้อยเด้นั่นนะครับพูดล่ะครับ
บ่ละ
ปวดครับ หลายเติบอยู่ครับพูดล่ะใส่ดูคนอยู่จอมแหก็มีครับพูดล่ะทั้งจอมมันก็มีครับ ได้หลายเติบอยู่
โอ้ย
นั่นครับนั่นครับ
จำนี่ก็ว่าหลาย
ซ้ำนี่ก็พอกิน
บ่มีหม่องไว้ได้บ่
บ่มีของไว้
เอาอีกบาทนึงบ่
เอาอีกบาทเดียวครับ
เนาะ
พ่อเลยเมียเลยเฮาบัดนี้
เอาไว้นี่ก็เนาะ
เออ
พกไว้ให้ก่อน
ครับ
เอาเฟืองพกไว้เนาะ
ครับเพียงปกไว้ซะก่อนปลดไว้นี่ละผู้ใดบอกว่าเอาแนวใส่มานำ มาลองเบิ่งกันสิได้ครับพี่น้องพูดล่ะครับ
บ่คิดว่า
บาทที่สองได้หลายเติบอยู่ครับ
เจ้ามาแต่ไสซะ
อันนี้คือบาทที่สองครับว่าท่านจะเอาไปห่มกันอยู่ครับพี่น้องพูดล่ะ บ่แม่นน้อยๆเด้ครับนี่คันแม่นหาอยู่หากินอยู่หม่องอื่นนี่ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าได้หลายเติบแล้วเด้ครับ อันนี้ผู้คนเคยได้หลายเนาะพอเนาะ
ครับ
เออเพิ่นเคยได้หลายซื่อๆครับ ตัวปลากันทั้งสี่แหละครับเอาอีกจักบาทเนาะครับ
เอาอยู่บ้านนี่อยู่บ้าน
เอาอีกบาทนึงครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกันต่อ เอา ครับ วางปอมครับ อันนี้คือ เพื่อนเรียกว่าตัวป่าครับตัวป่าให้เข้าไป
ปุ่ม
ติ่มปุ่ม
เออปลาตรงคายัง
บ่เนี่ยแหละครับ ป่าในน้ำพันนี่มันมีสุแนวป่า เอาม่นๆเลยเด้อพอเด้อ
มันหมดเลยเนาะ
ครับ
ลูกใจเสียง
อะไรอย่างเสียงเป็นอะไรอย่าง
ไปพูด
จวดพอจวด
เขามาหลาย
จวดกับพี่น้องเบิ้งจวดจวดอีกเจ้าบาทก็ครับบัดนี้
หลายพวกเขา เอาออกยังไงของเขา โอ้ย
สุดยอดครับบัดนี้
มันก็แฟนดีอยู่ได้หรอ ครับ
เบิ้งน้ำกันครับพี่น้องบัดนี้ โอ้น้ำขึ้นคักเนาะพอปีนี้เนาะ น้ำเพิ่งสิมาครับน้ำละลาพ้นไอ้เขื่อนสิรินธรครับพี่น้อง
นั่น
นั่นโดดแล้วครับปลายังล่ะ
โอ้โห
โอ้คือโดดหลายแต่
แต่ว่าถือไม่แห่หลายดิ
แม่นบ่ครับ นั่นแหละ
ว่ามันมีหมูมันออกมันตรงนี้
มีหมูออกแต่ว่าในแหก็ต้องหลายครับ เห็นบ่นั่นน่ะเห็นบ่นั่นน่ะเห็นบ่ครับพุ่นล่ะขาวอากลากเลยครับพี่น้องบัดนี้เบิ่งกันสิ บู๊ยสุดยอดแล้วครับบัดนี้ โอ้ย
เอาอยู่หมดครับ
โอ้ยปลายังพอเนี่ย
ปลาตะเพียน
โอ้ครับปลาตะเพียนเนาะ
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ใส่ยกขึ้นเบิ่งงามๆกันนะพ่อพูดแล้วครับโอ้ย พูดแล้วงามหลายงามหลายพี่น้องเลย งามหลายครับพูดแล้ว สุดยอดสุดยอดสุดยอดแล้วครับอยู่นี่บ่ต่ำกว่าโลได้ครับนี่
โอ้บ่เรื่องดอก
ถึงไปตั้งเบิ่งรถกับบ่เสียผมครับ
น้ำไม่ไปหลาย
โอ้ยปวดแล้ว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 ครับ แล้วแล้วพ่อกินแล้วเนาะพ่อบัดนี้เฮาเนาะ โอ้ย ครับ มีแต่ตัวงามครับเป็นตะมกแซ่บเลย อาญาหมดเพิ่นก็โลดครับบาทสุดท้ายเลยครับพี่น้อง หมดแล้ว ครับ วันนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องเนาะพ่อเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆครับ ครับ บรรยากาศ โอ้นะครับงามบ่พี่น้อง สวยสวย